สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดักลอบปลาซิวครับ อยากกินหมกปลาซิวครับก็เลย จะมาดักลอบครับเนี่ยครับหมายอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็เป็นสระร้างครับ แล้วก็ทำลอบมาสามหลังครับ ก็ใส่ไว้อยู่แล้วสองหลัง เดี๋ยวเราจะมา อ่าแก้ไขใหม่นะครับก็คือเราทำลอบมาใหม่ลอบมันเล็กไปนะครับ เอามาดูลอบกันครับ ครับ ท่านผู้ชม นี่คือลอบของเรา นะครับ ผมดัดแปลงมาจาก ตุ้มดักปลาไหล นะครับตุ้มใหญ่ ผมก็จะมาเจาะนะครับเจาะแล้วก็ทำงาใหม่นะครับเนี่ย ทำมันเป็นงาสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ปิด งาข้างให้หมดครับปิดงาข้างให้หมดเลยนะครับ เอางานี้เป็นงางาหลัก ความยาวก็ ประมาณเจ็ดสิบเซนครับ ความโตก็ ประมาณสิบสองนิ้วครับ นะครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ ไปลองดูกัน นี่ครับปลาซิวเยอะมากครับนี่ นู่นปลาช่อนก็มีครับ เดี๋ยวเราจะ เอา อันหนึ่งเราจะใส่ตรงนี้ริมๆนะครับ ครับท่านผู้ชมเนี่ย หลังนี้เราใส่หันหน้ามาทางนี้ครับ ก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าครับเจ็ดนาฬิกาครับ พาทุกท่านมายกไซครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มาดูเบ็ดด้วยครับ เอา ปลาขาวปลากระดีปักเบ็ดไว้สี่ห้าหลังด้วย เอาไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูเบ็ดกันก่อน ครับ ดูเบ็ดทางนี้ครับ เหยื่อปลาขาวหมดครับหมดเหยื่อครับ นี่ครับ โอ้ ปลาอะไรเอาไปกิน ไปต่อครับ ดูหลังนี้หลังนี้มีอาการครับเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ปลาช่อนหรือปลาดุกนี่ ปลาอะไร ปลาดุก โอ้ปลาช่อนครับ เรียกปลาดุกหรือปลาช่อนนี่ เหมือนปลาดุกครับ โอ้ปลาช่อนครับตัวไม่โตครับ ช่อนป๊อกช่อนป๊อก นี่ครับ จะหลุดหรือยังเนี่ย ใกล้จะหลุดแล้วนี่ อ่า โอเคครับเอาตัวหนึ่งครับช่อนครับ ตัวไม่ใหญ่ครับช่อนป๊อก แหมกินปลาขาว จะหลุดอยู่แล้วครับเนี่ย แอบท่านผู้ชม ช่อนป๊อกตัวหนึ่ง อืมหลุดพอดี ปลาวิ่งออกเยอะแยะเลย น้ำขึ้นครับ ไปครับไปยกไซกัน ดูเบ็ดหลังนี้ครับ เห็นมีปลาวิ่งเลยโอ้ยเหยื่อหมดอีกแล้ว โอ้ยังอยู่ครับปลากระดี นะครับมาดูไซกัน มาดูไซ modify ไซ modify จาก เอ่อตุ้มดักปลาไหลครับ ใส่ทางนี้มีปลาเข้าไหมมาดูด้วย โอ้มีครับมี โอ้ เยอะเลยครับ โอ้อย่างเยอะเลย ทั้งกุ้งปลาซิวปลาขาวครับ โอ้โหอย่างเยอะเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดีตรงนึงเด้งๆเลย มาดูมาดูมาเทเทดูครับเทดู เอาไม้ขัดไว้ นี่ครับ โอ้ ครับท่านผู้ชม เยอะเลยครับ โอ้ได้เยอะครับ กุ้งเยอะครับ กุ้งเยอะมากครับ โอ้ใส่แบบนี้ดีครับ นะครับท่านผู้ชม กุ้งอย่างเยอะเลย ยังไม่หมดครับยังไม่หมด รอให้หมด โอ้กุ้งอย่างเยอะเลยครับ แต่กุ้งตัวไม่โตครับเนี่ย โอ้โห ปลาช่อนใหญ่ อู้มาครับได้เยอะแล้ว หลังเดียวก็โอ้โหโอเคแล้วครับ นะครับวิธีทำงา เราจะเจาะตรงตูดนะครับแล้วก็ทำสามเหลี่ยม มันเป็นรูมีรู นี่ครับเข้าดีครับ อย่างเยอะเลย